สวัสดีครับเพื่อนๆ อันนี้ไม่ใช่โฆษณา เสพ ขับ หรือเสพ จะมีปั๊ม จริงแล้ว โรงงานไม่ผิด อยู่ที่คนใช้ วัสดุ หรืออุปกรณ์ ยาน หรือพาหนะ สิ่งใดสิ่งหนึ่งเพื่อกระจายสารพิษ ทำให้ปัจจัยทั้ง 4 และ 5 และสัตว์ทุกชนิด เสื่อมโทรมถึงแก่ความตาย กฎหมายคุ้มครองสูงสุดนั่นคือปัจจัยทั้ง 4 และ 5 พืชพันธุ์ธัญญาหารและสัตว์ทุกชนิด มนุษย์นี่จงจำไว้ กฎหมายคุ้มครองสูงสุด มนุษย์จงจำไว้ เราพูดถึงกฎหมายข้อบังคับใช้กันดีกว่า 900 มิลลิกรัม ครอบครอง สเปรย์ ยาจุกกันยุง หรืออะไรก็ช่าง ห้ามเอาออกนอกเคหสถาน นั่นถือว่าจงใจและมีความผิด ตามกฎพระราชบัญญัติคุ้มครองสูงสุด ปัจจัยทั้ง 4 และ 5 ต้นไม้ทุกชนิด พืชพันธุ์ธัญญาหารนะครับ และก็แม้กระทั่งไฟนะครับผม จุดปุ่มจุดไฟกระจายเป็นพิษบริเวณกว้างก็ผิดกฎหมาย คำว่ายาเนี่ยก็คงเข้าใจ เราจะไม่อยากจะใช้คำนี้แล้ว ยาฆ่าแมลง ยาฆ่าหญ้า สารเคมีทุกชนิดผิดกฎหมาย เขาบอกแล้วว่าให้ล็อกเก็บไว้ เดี๋ยวจะมีหน่วยงานเข้าไปเก็บ ไปทำลาย แล้วก็ไม่ฟังกันเลย มาจับตรวจยุงตรวจเยี่ยว นั่นคือการกระทำที่บ่งบอกหลายคดีนะครับผม หน่วยงานจงจำไว้ องค์กรหรือรัฐ หรือหน่วยงานไหนก็ช่างนะครับผม กล่าว ข้อความเท็จ หรือเบี่ยงเบนนะครับหรือเบี่ยงเบน ความคิดไปในทาง ทำลายหรือ ปลูกฝังมอมเมา เยาวชนหรือเด็ก เพื่อให้ ทำลายธรรมชาติปัจจัยทั้ง4และ5และสัตว์ทุกชนิดยกเว้น มนุษย์ เพราะกฎหมายเอามาบังคับใช้มนุษย์ นะจำไว้นะ กฎหมายคุ้มครอง ปัจจัยทั้ง4และ5ดื่มได้ทานได้สัมผัสได้กินได้ดูดได้จะเลียจะแตะอะไรก็ได้ นะ นั่นคือกฎหมายคุ้มครองสะอาดไม่มีสารพิษเจือปน นะ นั่นคือกฎหมายคุ้มครองสูงสุดต้นไม้ต้องสะอาดไม่มีรอยตะปูไม่มีอะไรทั้งสิ้น ต้องได้สัดได้ส่วนเว้นพื้นที่ไว้เป็นเกราะเกาะตามมาตรา กฎหมายบังคับใช้ผู้มีสิทธิ์ครอบครองและดูแล ต้องได้สัดส่วน หรือไม่ก็ต้องใกล้เคียง และห้ามตัดอีกเป็นอันขาด ผู้ใดฝ่าฝืนมีโทษจำคุก ถึงขั้นประหารชีวิต นั่นคือ ออกซิเจนเราน้อยลงทำให้เกิดโรคระบาด เนี่ยมันไม่ผิดหรอก นะ แต่ถ้าเอาไปทำหรือประกอบ เนี่ยปั๊มเนี่ย เพื่อกระจายถ้าเอาไปล้างรถไปอะไรไม่ว่า นะ เอาไปทำลายปัจจัยทั้ง4และ5นั่นคือคงเข้าใจ ยานหรือพาหนะหรือวัสดุ สิ่งใดสิ่งหนึ่งนะ เพื่อทำลายปัจจัยทั้ง4และ5ทำเอาไว้ กฎหมายเรียนไม่ยากมีแค่นี้แหละให้จำไว้การเป็นมนุษย์อะ ตั้งแต่โควิดเข้ามาเนี่ยเขาเก็บเขาเคลียร์เขาไม่เอามาใช้กันหรอกนะ เขากำลังจะเคลียร์เขาเก็บกวาดล้างยาฆ่าแมลงยาฆ่าหญ้าทุกชนิดนะ ผมเข้าใจตรงกัน กฎหมายเขาก็ส่งต่อๆกันมาไม่รู้กี่รอบ ไม่จำกันบ้าง เอาละ แค่นี้ก่อนนะครับผม แล้วสื่อห้ามลงแนวทางหรือสอนแนวทางปฏิบัติในการทำลายนะ ไม่ว่าจะตัดไม้ วิธีตัดไม้จะอะไรก็ช่าง แต่ถ้าได้รับสัมปทานอะไรเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ แต่เขาบอกแล้วว่า ถ้ากฎหมายอ่ะ ถ้ามันปล่อยวางไว้อย่างงี้ ออกซิเจนนะ โรคระบาดทั่วโลกคุมไม่อยู่ มีปัญหาแน่ นั่นก็คือ ผมเข้าใจคำว่าวิชาก็คือวิชา ไม่ต้องไปกล่าวโทษศาสนาใดลัทธิใด ทุกคนมีหน้าที่รับผิดชอบนะครับผม เสียเวลาสิ่งที่ผ่านมา จับลุมจับลูก ติดคุมติดคุกกัน เบี่ยงเบน ไม่เคยคิดจะทำความดี ไม่เคยคิดจะคืนปุมคืนป่า แอบสอนลูกทำซะเอง แล้วก็ไปเบี่ยงเบนนะ ยามุมยาเม็ดน่ะ บริษัทไหนนะ ที่ว่าโดนไอ้อ้างจริงเท็จแค่ไหนเขารู้หมดแหละนะ เสือกไปอัดแคปซูล นานุ่มนาโนน่ะ ชิบหายไปโยนใส่ถังไม่เท่าไหร่ 100 200 แล้วก็เบี่ยงเบนมา WY กัญชา นะ อย่างโง่กันให้มาก จำเอาไว้ แค่นี้แหละครับผม สวัสดีครับ